Hey you นักเลงต่อน มาเด้อมากินมีกินข้าวเปียกแซ่บปากเซนำกันมื้อนี้เราเป็นรู้สึกไม่เมื่อยอยากสดน้ำข้าวเปียกฮ้อนๆกินเส้นนุ่มๆสนะพอดีมีโอกาสได้มาแถวเต้สองก็เลยจะมาบอกจุดพิกัดร้านข้าวเปียกแซ่บปากเซให้ทุกคนได้ตามไปลองซิมเป็นร้านเดียวกับร้านปิ้งแบแก้วคุณเมืองหันเด้อช่วงนี้ตอนกลางเว้นเพิ่นจะขายข้าวเปียกนำจะมีข้าวเปียกและก็มีเหลือง เริ่มต้นนี่ประมาณ สามสิบห้าพันกีบแต่ละถ้วยเพิ่นจะใส่ไข่นกกระทามาให้นำส่วนหมากไข่หลังหรือว่าหมากอร่อยไก่ต้องได้สั่งต่างหากเด้อบรรยากาศยามมื้อเช้า กินเส้นนุ่มๆสดน้ำซุปฮ้อนๆก็เป็นอีหยังที่โคตรมีแฮงเลยได้นี่ทุกคนอันนี้หมากไข่หลังหรือว่าหมากอร่อยไก่หากินยากได้ห้านอื่นบ่ค่อยใส่แต่ว่าห้านนี่มีเด้อใครอยากกินละสั่งเพิ่มรสประมาณสามพันนี่ล่ะละอันนี้เป็นถ้วยของขาน้อยได้เลือกมาเป็นเส้นข้าวเปียกบอกกล้าปรุงแดงลายเพราะว่าหมักเผ็ดห้านนี่นะเผ็ดเผ็ดแต่ว่าเรื่องรสชาตินี่แซ่บนัวดีเลยบ่เว้าลายใหญ่ห่างพากันตามไปลองซิมเบิ่งเด้อห้านข้าวเปียกแซ่บปากเซหรือว่าห้านปิ้งแบแก้วคุณเมืองสาขาสองห้านเพิ่นแม่นจะเปิดทุกมื้อตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนฮอดสี่โมงแลงห้านตั้งอยู่บ้านนาคำเมืองศรีโคตรตะบองหอมหกไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเดี๋ยวอาจจะฝาก location ไว้ให้